ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 297 ตอน ทำไมต้องลอดใต้โลงบรรจุสรีระหลวงปู่สวง เราเชื่อแน่เหลือเกินว่า บรรดาลูกศิษย์หรือว่าผู้ที่มีความศรัทธาหลวงปู่สวงทุกท่าน ถ้าหากว่าได้เดินทางไปจังหวัดศรีสะเกษ ถึงวัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษแล้ว สิ่งแรกที่ทุกท่านจะต้องปฏิบัติเหมือนกันนั่นก็คือ จะต้องไปกราบสักการะขอพรหลวงปู่สวง และไปกราบหลวงพ่อพุธวายโม ซึ่งกระผม ก็เป็นคนหนึ่งที่ปฏิบัติเช่นนี้เสมอมา เมื่อก้าวย่างขึ้นบันไดไปทีละขั้น จนถึงเบื้องบนของมณฑป เพื่อจะเข้ากราบสักการะสรีระหลวงปู่สวงนั้น สิ่งแรกที่ปรากฏให้เราเห็นผ่านประตูนั่นก็คือ หีบบรรจุสรีระ หรือว่าโลงที่มีสรีระของหลวงปู่นอนสงบนิ่งอยู่ภายใน คอยเฝ้ามองลูกหลาน และผู้ที่มีจิตเลื่อมใส เข้ามากราบขอพรท่าน และที่สะดุดตาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผู้คนที่ยืนเข้าแถว เพื่อเดินลอดใต้โลงบรรจุสรีระหลวงปู่ ซึ่งถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของบรรดาผู้ที่มีจิตศรัทธาหลวงปู่นิยมปฏิบัติ เพราะทุกคนต่างก็มีความเชื่อเหมือนกันว่าการปฏิบัติเช่นนี้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ทั้งยังช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี ไม่เป็นมงคล ออกไปจากชีวิตของตนเอง แต่ธรรมเนียมปฏิบัตินี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และใคร เป็นผู้เริ่มต้นในการปฏิบัตินั้น มีใครทราบหรือไม่ ครั้งหนึ่ง หลวงพ่อพุธเคยเล่าถึงความเป็นมาของธรรมเนียมการลอดใต้โลงบรรจุสรีระหลวงปู่สวงไว้ว่า ตอนแรกก็ไม่มีใครลอดใต้หีบสรีระหลวงปู่หรอก เพราะไม่มีใครรู้ หลวงพ่อพุธเองท่านก็ไม่รู้ จนกระทั่งมีคณะที่เดินทางมาจากจังหวัดนครราชสีมา1 คันรถตู้ มากันทั้งครอบครัว สองสามีภรรยาก็เดินขึ้นไปเพื่อจะขอกราบสรีระของหลวงปู่ เมื่อกราบเสร็จ ฝ่ายสามีกับลูกๆก็ลงไปถ่ายรูปศาลามณฑปไว้เป็นที่ระลึกกัน ก็เหลือแต่เพียงผู้เป็นภรรยา ที่ยังคงอยู่บนมณฑป แล้วจู่ๆเธอก็เอ่ยถามหลวงพ่อพุธว่า ขอลอดใต้หีบหลวงปู่ได้ไหม หลวงพ่อพุธก็อนุญาต เธอจึงได้เดินเข้าไปอีกครั้ง เพื่อจะไปลอดใต้หีบบรรจุสรีระหลวงปู่ ขณะที่เธอกำลังลอดอยู่ใต้หีบบรรจุสรีระของหลวงปู่อยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงเธอดังขึ้น เหมือนคนกำลังจะอาเจียน จนหลวงพ่อพุธคิดในใจว่า เป็นอะไรน้อ หีบแตกหรือเปล่า หรือว่าหลวงปู่จะทำให้เขาน่ะเหม็น หลวงพ่อพุธก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆแต่ก็ไม่ได้กลิ่นใดๆเลย ส่วนผู้หญิงคนนั้น ได้วิ่งลงไปอาเจียนอยู่ที่ด้านล่างแล้ว ฝ่ายสามีและลูกที่กำลังถ่ายรูปอยู่นั้น เห็นภรรยาอาเจียน ก็รีบวิ่งเข้ามาลูบหลังให้ พร้อมทั้งถามว่า เธอเป็นอะไร เธอก็ไม่ตอบอะไร จนกระทั่งอาเจียนเสร็จ หลวงพ่อพุธก็นำขวดน้ำมาให้ เพื่อใช้ล้างปาก แต่ก็ไม่มีใครพูดอะไรกัน สักพักหนึ่งหลวงพ่อพุธก็เลยถามว่า โยมเป็นอะไร เธอจึงตอบหลวงพ่อพุธว่า ก่อนที่เธอจะลอดนั้น เธอได้อธิษฐานว่า ถ้ามีของที่ไม่ดีอยู่ในตัวเธอ ก็ขอให้มันออกไป หลังจากนั้นเธอก็เดินไปลอด จึงได้เกิดอาการอย่างที่ทุกคนได้เห็นในวันนั้น จึงทำให้เธอเชื่อว่า หลวงปู่สวงช่วยเธอตามที่เธอได้อธิษฐานเอาไว้ หลังจากนั้นประมาณสัก2 เดือนเห็นจะได้ ก็ได้มีสัตวแพทย์ท่านหนึ่งเดินทางมาจากจังหวัดจันทบุรี เพื่อมาเยี่ยมคุณแม่ ก็ได้พาคุณแม่มาที่วัดไพรพัฒนา เพื่อกราบหลวงปู่ ซึ่งตอนนั้นคุณแม่ของคุณหมอ ขาหักต้องใส่เหล็ก อีกทั้งท่านเองรูปร่างอ้วนด้วย จึงทำให้ไม่สามารถที่จะนั่งพับเพียบได้ คุณแม่ก็เลยนั่ง แล้วหันหน้าเข้าไปหาหลวงปู่ ส่วนคุณหมอนั่งพิงเสาอยู่ คุณหมอก็ได้ถามหลวงพ่อพุธว่า ขอเข้าไปลอดข้างใต้สรีระของหลวงปู่สวงได้ไหม หลวงพ่อพุธก็บอกว่า ได้สิโยม เมื่อหลวงพ่ออนุญาต คุณหมอจึงลุกขึ้นเดินเข้าไปกราบสรีระหลวงปู่สวง แล้วเดินไปลอดใต้หีบบรรจุสรีระหลวงปู่ด้วย เมื่อลอดเสร็จคุณหมอก็กลับมานั่งที่เดิม ด้วยท่าทางแปลกๆผ่านไปสักพักหนึ่ง คุณหมอก็เอ่ยถามหลวงพ่อพุธอีกครั้งว่า หลวงพ่อครับ เมื่อกี้ผมเข้าไปแล้วใจวิววิว ขอลอดอีกสักครั้งได้ไหม หลวงพ่อพุธก็อนุญาตเช่นเดิม เมื่อหลวงพ่อพุธอนุญาต คุณหมอก็เดินเข้าไปลอดอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เข้าไปสักครู่หนึ่ง ก็ได้ยินเสียงร้องไห้ เสียงที่ร้องไห้นั้นดังมาก หลวงพ่อพุธก็เดินไปดู ก็เห็นภาพคุณหมอ นั่งคุกเข่าร้องไห้ อยู่หน้าสรีระหลวงปู่สวง ฝ่ายผู้เป็นแม่เมื่อได้ยินเสียงลูกร้อง แกก็ร้องขึ้นมาด้วยความเป็นห่วงลูกชาย กลัวว่าลูกชายจะเป็นอะไรไป แล้วแกก็ร้องไห้ไปด้วย แล้วบอกกับหลวงพ่อพุธให้ช่วยลูกแกด้วย ส่วนหลวงพ่อพุธเองก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ก็ได้ลุกขึ้นไปดู แล้วค่อยๆถามว่า โยม ร้องไห้ทำไม ก็ไม่มีเสียงตอบ หลวงพ่อพุธก็ยังคงถามอยู่เรื่อยๆจนเสียงร้องไห้ค่อยๆเบาลง จนกระทั่งหยุดร้อง แล้วก็หันมาถามหลวงพ่อพุธว่า มันไปหรือยัง ในตอนนั้นหลวงพ่อพุธเองก็ไม่รู้หรอกว่า อะไรมันไป แต่ก็ตอบออกไปว่า มันไปแล้ว คุณหมอก็นั่งต่ออีกสักพักหนึ่ง แล้วก็ก้มลงกราบสรีระหลวงปู่สวง แล้วก็เดินออกมากราบหลวงพ่อพุธ เสร็จแล้วก็ไปประคองคุณแม่ ขึ้นรถกลับ เวลาผ่านไป จนกระทั่งถึงเลยวันเข้าพรรษาไปสักประมาณ1 อาทิตย์ วันนั้นหลวงพ่อพุธกำลังอยู่ที่ศาลาพอดี ก็ได้เจอกับคุณหมออีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้คุณหมอได้กลับมาเพียงคนเดียว คุณหมอก้มลงกราบหลวงพ่อพุธ ท่านก็เลยถามว่า เป็นยังไงล่ะ คุณหมอก็บอกว่า หลวงพ่อครับ ตั้งแต่ผมมาลอดหีบหลวงปู่สวงกลับไป ผมนอนหลับดีมากเลยครับ ไม่มีอะไรไปกวนผมอีกเลย มีวันพระที่ผ่านมา ตัวผมเหม็นๆ ผมจะขอลอดใหม่อีกครั้งนะครับ หลวงพ่อพุธก็อนุญาต คุณหมอมาลอดอยู่3 ครั้งแล้วก็หายไป ไม่เห็นมาอีกเลย หรือว่ามาแล้วหลวงพ่อพุธไม่เห็น ต่อมาก็มีคนจากจังหวัดบุรีรัมย์ เขาไม่ได้ตั้งใจจะมาวัดไพรพัฒนา เขาตั้งใจจะมาอีกวัดหนึ่ง แต่ปรากฏว่าหาไม่เจอ ก็เลยแวะทานอาหารกลางวัน แต่ด้วยความบังเอิญ หรือว่าโชคชะตาลิขิตมา ทำให้เขา หันไปเจอกับป้ายหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาเข้า เขาจึงถามเจ้าของร้านว่า วัดไพรพัฒนาไปทางไหน จากนั้น พอทานอาหารเสร็จ พ่อแม่ และลูกอีก2 คน พากันเดินทางมาที่วัดไพรพัฒนา เมื่อไปถึง ก็ได้ขึ้นไปกราบสรีระของหลวงปู่ เมื่อกราบเสร็จ ฝ่ายพ่อก็เดินดูไปรอบๆฝ่ายแม่ก็ชวนลูกสาวไปลอดใต้หีบบรรจุสรีระหลวงปู่สวง แต่ลูกสาวไม่ยอมไป แม่ก็พยายามคะยั้นคะยอให้ลูกไปแล้วก็บอกกับลูกว่า ไม่เป็นไรไปกับแม่ จะได้หายโรคหายภัย ฝ่ายลูกคนโตก็เดินนำหน้าไป ส่วนลูกคนเล็กก็เดินไปกับแม่ พอถึงตรงใกล้กับหีบหลวงปู่เท่านั้นแหละ ลูกสาวคนเล็กเกิดอาการเกร็งไปทั้งตัว แม่ก็รีบดึงลูกเข้ามากอด ลูกก็ยังร้องไม่หยุด จนหลวงพ่อพุธถามว่าร้องทำไม เด็กก็ตอบเสียงดังขึ้นมาว่า เขาไม่ได้อยากร้องหรอก หลวงพ่อพุธก็เลยถามว่า ไม่อยากร้องแล้วร้องทำไม เขาก็ตอบอีกว่า อยากร้อง หลวงพ่อพุธก็เลยบอกว่า อยากร้องใช่ไหม ถ้าอยากร้องก็ร้องเลย เด็กคนนั้นก็ร้องเต็มที่เลย หลวงพ่อพุธเห็นแบบนั้น ก็คิดในใจว่า เอ เราก็สั่งได้นี่นา ก็เลยบอกเด็กคนนั้นว่า ทำใจดีๆนะ ตั้งใจลอดใหม่อีกครั้งนะ แล้วก็ตั้งใจอธิษฐานดีๆ ให้หลวงปู่ท่านช่วยขจัดปัดเป่า แล้วเด็กคนนั้นก็ลุกขึ้นเอง ทั้งๆที่ยังร้องอยู่ แล้วก็ลุกตามที่หลวงพ่อพุธบอก พอลอดในครั้งนี้ ปรากฏว่า อาเจียนออกมา แล้วก็ร้องไห้ แล้วก็พูดว่า ไอ้นี่ไอ้นั่นไปจ้างคนนี้ไปจ้างคนนั้น มันเอาไปไว้ที่ใต้บันไดขั้นที่3ที่บ้านพักอนามัย หลวงพ่อพุธก็เลยถามพ่อแม่ว่า ไปทำอะไรที่อนามัย พ่อก็เลยเล่าให้ฟังว่า ลูกสาวไปทำงานที่อนามัย ไม่มีที่พัก ก็เลยพักอยู่ที่อนามัย จากนั้นหลวงพ่อพุธก็ให้ลอดใต้หีบอีกครั้งหนึ่ง จากนั้น พอกลับไปทำงานได้อาทิตย์หนึ่ง ก็เป็นเหมือนเดิมอีก พ่อแม่ก็พามาลอดอีก ครั้งนี้แค่มาถึง พอลงจากรถ ก็ดิ้นกระตุกเลย ต้องช่วยกันพยุง พาไปลอดใต้หีบหลวงปู่ พอลอดเสร็จก็เอาน้ำมนต์มาให้กิน ปรากฏว่าครั้งนี้ หยุดชะงักเลย ก็ได้มาลอดต่ออีก 2-3 ครั้ง จนหายเป็นปกติ จากนั้นเอง ใครที่มาวัดไพรพัฒนา ก็จะต้องมาลอดใต้สรีระหลวงปู่สวงกันทุกคน แปลกมาก ไม่ธรรมดาจริงๆ ใครมาลอดแล้ว ได้ผลตลอด เป็นเพราะอานุภาพของหลวงปู่สวง ที่ช่วยชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากร่างกาย จากปากต่อปาก จึงมีผู้คนมาลอดกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นธรรมเนียมว่า ใครที่มากราบสรีระหลวงปู่สวง จะต้องลอดใต้หีบหรือว่าโลงที่บรรจุสรีระหลวงปู่สวงด้วยเสมอ ผู้คนมากมายที่มาพึ่งใบบุญหลวงปู่สวง ถึงแม้ว่าหลวงปู่ จะได้ละสังขารจากพวกเราไปแล้วก็ตาม แต่ทว่า สังขารของหลวงปู่ กลับไม่เน่าเปื่อยไปตามกาลเวลาแต่อย่างใด ยังคงอยู่เป็นที่พึ่งทางใจ ให้กับสาธุชน ไปตราบนานเท่านาน
ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือสรีระสังขารหลวงปู่สวง ซึ่ง โดยคณะศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันสร้างมณฑปปราสาทหลวงปู่ขึ้นมาเพื่อนำสรีระสังขารของท่าน เก็บรักษาไว้ แล้วก็นำมาประดิษฐานบนมณฑปปราสาทนี้เพื่อให้ คณะศิษยานุศิษย์แล้วก็ญาติโยมผู้มีศรัทธาทั่วไป ได้มากราบนมัสการขอพร หลวงปู่สวงเป็นพระสงฆ์ที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยิ่ง จึงเป็น พระที่สมควรที่พวกเราจะต้องให้การ เคารพ และก็บูชาเทิดทูน แล้วก็ สิ่งที่จะทำให้ชีวิตเรามีความเจริญด้วยว่าท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยิ่งนั่นเอง
อิลิเมียองสูงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคีเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ